เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Into the Dead Our Darkest Days นะครับนะ ซึ่งเอ่อผมเคยลง demo ไว้นะครับนะ น่าจะบอกโอ้โหหลายเดือนแล้วนะคุณผู้ชม เออ เอาว่ะแต่ตัวเต็มมาแล้วครับนะ ต้องมาดูว่ามันจะสนุกขนาดไหนครับ เพราะว่าจำได้ว่าเล่น demo เนี่ยมันก็สนุกเลยนะ เออ มันเป็นเออแนวซอมบี้ยุคอ่าปี แปดสิบ ครับ เออ อะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็เป็นแนวเกม side scroll ครับ เอาวะไป let's go กันเลยครับคุณผู้ชม โอเค คุณผู้ชมครับ อ่า เกมนี้จะมีแบบตัวผู้เล่นแบบเป็นแพ็คคู่นะครับนะ อันนี้เป็นคู่แรกครับเทซี่กับเวนนะ แล้วก็แดเรียลกับเอ่อลีโอครับคุณผู้ชม เออ วัยรุ่นกับลุงลุงแบบว่าน่าจะมีประสบการณ์นะนะ แล้วก็เซบาสเตียนกับดีนี่ครับ เฮกเตอร์กับเคล่า แล้วก็ดัฟนี่กับเพนนีครับ เห็นนะ โอเค คุณผู้ชมครับ ผมจะใช้เป็นคู่หูคู่นี้ครับนะ คู่หูต่างวัยครับ แดเรียลกับอ่าลีโอครับนะ แดเรียลเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกระเพาะแข็งแรงนะครับนะ ไม่ค่อยจะปวดท้องเท่าไหร่ครับ ก็คือรับประทานอะไรก็ได้ครับนะ คือกินไม่เลือกอะว่าอันเถอะ <laughs> ดูเดี๋ยวป่ะ iron stomach ครับ เออ แล้วก็เอ่อวิทเลอร์ครับ เป็นเอ่อนัก craft อาวุธด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นคนที่ทำอาหารได้แบบว่า ไม่ค่อยจะอร่อยอะนะ แต่ลีโอครับ เป็น skill ที่น่าสนใจครับ เขาค่อนข้างที่จะมีเอ่ออ่าโล่ป้องกันได้รับ damage น้อยนะครับนะ skill ส่วนตัวของเขา แล้วก็การใช้ damage ในการใช้อาวุธระยะประชิดเนี่ย แรงมากครับนะ เออ ก็จะเป็นคนที่แบบว่าหิวตลอดเวลานะ เออไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคู่นี้ดีกว่าครับนะ จัดไปคู่หูต่างวัยน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ let's go เลย โอเค อันนี้เราต้องสร้าง barricade ด้วยนะครับนะคุณผู้ชม เราต้องมีไม้มากพอเพื่อมาทำ barricade อ่าปิดกั้นทางเข้าซอมบี้นะครับนะ เออ โอ้โหเฮ้ยบ้านเราเป็นร้านอาหารเหรอวะ เฮ้ยแจ๋วว่ะ อ๋อ นี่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 เห็นไหมอ่าต้องทำ barricade นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอขึ้นไปสำรวจก่อน ผมไม่เคยได้พักที่นี่เลยอะนะ ตอนเล่น demo ก็ไม่มีที่นี่นะ เออ เอาวะ มีอะไรให้บ้างวะเนี่ย โอเค อันนี้คือเอ่อโต๊ะทำอุปกรณ์ใช่ไหม สิ่งแรกครับที่เราจะทำในบ้านหลังนี้ก็คือโต๊ะทำอาวุธครับคุณผู้ชม ขาดฟันเฟืองหกอันเลยครับนะ เราถึงจะสร้างโต๊ะได้ครับ โอเค อันนี้คือแผนเราครับคุณผู้ชม แล้วก็อาจจะต้องเก็บเผื่อเพื่อสร้างโต๊ะอ่าทำไม้หรืออุปกรณ์ด้วยนะ ระดับเลเวลสองครับ โอเค ป่ะ ดูกันหน่อย อันนี้ที่นอน หน้าต่างออกได้ปะวะ เฮ้ย ออกได้ว่ะ เฮ้ย ปลูกผักได้ด้วยว่ะ เอาสิครับ นี่จริงๆเราเราลงไปเอ่อกระทืบมันเลยได้ไหมเออมันจะได้ไม่ต้องมาอออยู่หน้าบ้านเราไง โอเค ป่ะห้องขวาน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะ หรือว่ากัน ไปครับคุณผู้ชม เราอ่า ไปดูจุดหมายปลายทางกันเลยของเรากันเลยดีกว่า ตรงนี้เป็นเอ่อ โอ้โหตู้คอนเทนเนอร์เหรอทรัพยากรแล้วก็ยารักษาแล้วก็อาหารระดับปานกลางทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม อ๋อแล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นบริษัทรับรับก่อสร้างครับเอ้ยเอาวะ อันนี้น่าจะ ได้เรื่องอยู่นะใกล้บ้านเราด้วยนะเออเอาวะ โอเค เอามีดไป กระทะ แล้วก็มีดอีกล็อกพิกครับแล้วก็พยาบาล อีกหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวนะเราเปลี่ยนเป็นตะลุงก่อนครับ อ๋อมันสำรวจทีเดียวได้สองคนเลยไหมวะคุณผู้ชม ไม่เคยเลยนะต้องลองครับ เราจะได้อ่ากระจายกันหาทรัพยากรมาต่อเติมครับ ได้ปะวะไม่ได้หรอ ไม่ถามจริง ไปซ้ำไม่ได้ใช่ไหม เอาวะเฮ้ยแต่ตะลุงไม่มีอะไรเลยวะ <laughs> เอามีแต่ที่ปฐมพยาบาลวะ เฮ้ยนะ ฉะนั้น เราไปคนเดียวก่อนดีกว่าครับ มันเดี๋ยวมันเสี่ยงไปเดี๋ยวตายครับ โอเค เอาว่ะ container yard ครับ สนามคอนเทนเนอร์คุณผู้ชม เฮ้ยมอไซค์ก็มีนะ แง้มก่อน ดูดิมีใครอยู่ไหมโอเคโป่งครับเปิดประตูทิ้งไว้เพื่อการหลบหนีที่สะดวกสบายขึ้นครับ เฮ้ยไม่นี้ไม่มีใครเลยเหรอ นี่มันจะเงียบเชียบอะไรขนาดนั้น เอาว่ะมาถึงก็เจอของเลยครับ เอาสิครับทรัพยากรที่เราต้องการอยู่พอดี น้ำเอาไว้ก่อน โอเค ชิบหายแล้วหายแล้ว ชิบหายแล้วปิดประตูทำไม นี่เนี่ยปิดเลย มาดิ มาดิ ไม่มาเหรอ มาแล้วโอ้โหมาเยอะด้วยดิ โอ้โหพาคุณมาเจออะไรวะเนี่ย โอ้โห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 วิ่งผ่านวิ่งผ่านได้ปะ วิ่งผ่านได้ปะเออ ปิดประตู ชิบหายแล้ว กระโดดขึ้นบนเลย โอ้โหมาถึงก็เดือดเลยเหรอ เกิน โอเคค่อยๆย่องไปครับไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้าง เอาวะเศษผ้า ของยา ของกินโอเค ข้างล่างมีตัวหนึ่งอะ ผมว่าต้องเดินขึ้นข้างบนว่ะ โอเคตรงนี้ ไม่โป่งละ ขึ้นข้างบนได้ปะโอเค ไปครับต้องเล่นระวังนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าตายคู่เนี่ย เริ่มใหม่ทุกอย่างเลยครับทุกอย่างเป็นโมฆะนะครับ เอาวะลงก่อน เออไม่มีใครครับ โปร่งครับสบาย เวรละ มันจะขึ้นไปข้างบนได้ปะวะกระโดดถึงไหม เออสเตลครับอือหือ จัดไป หนึ่งตัวสำหรับเรา เฮ้ย เก็บมาน็อตอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยถังน้ำมันเหรอ ชิบหายแล้วจะเอายังไงวะเนี่ย เราคงต้องแวะกลับมาวะคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบนี้ครับ กระเป๋ามีจำกัดครับ เดี๋ยวนะผมลองโดดขึ้นข้างบนก่อนแบบวิ่งมาสุดแรงเกิดเลยมันจะไปได้ปะวะ ฮึบ ได้ว่ะแล้วตัวนั้นก็เห็นด้วยนะ <laughs> ไม่ทันหรอกเออ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ฟุบ อือหือเป็นไงล่ะ สบายโอ้โหแล้วตู้คอนเทนเนอร์ก็เสียงดังด้วยนะ คือแบบสะเทือนไม่ได้เลยอะ สะเทือนนี่คือเป็นรู้เลยครับ โอเค ลงครับ โอ้ยอันนี้ต้องใช้ล็อก lockpick ว่ะ เราไม่ได้เอา lockpick มาเหรอเมื่อกี้ เวรแล้วไง นี่ข้างบนเอ่อเราจะหาแผนที่ใหม่ได้ครับเราต้องส่องกล้องทางไกลครับคุณผู้ชม นี่ตรงนี้โป่งค่ะเดี๋ยวนะ เป็นทางไปต่อแน่ๆเพราะฉะนั้นขึ้นไปส่องกล้องก่อนเลย ข้างบนมีปะ เฮ้ยไม่มีใครสวยงามครับแบบนี้ แต่ขึ้นตรงนี้ไม่ได้อ่ะ เอาว่ะ โอ้ต้องไม่ขึ้นจากด้านหลังเหรอสกอตเทปมา เต็มว่ะสกอตเทป ที่นี่เราก็เอา lockpick มานะทำไมมันไขไม่ได้วะเมื่อกี้เนี้ย เก็บของกินกระจุยกระจายครับ แล้วเจอไม้ยังวะเออเจอไม้อันหนึ่งใช่ไหม ไป ลงอย่างนิ่มนวลครับ แล้วเดินเสียงดังไม่ได้ด้วยนะ ตู้คอนเทนเนอร์ไง ปลืบ ค่อยๆไป ไอตัวนี้ตายเลยใช่ไหม ฟืบ โอ้โห เฉียดฉิวไปนิดนึง ปลืบ อย่าลุกขึ้นมานะ เออ ตรงนี้มีอะไรอีกไหม อ้าว ฟันเฟืองเก็บ ไม้ก็เก็บครับ น็อตก็เก็บ เก็บยับ โอเค ได้เท่าที่ได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าแมปเราเนี่ยเรามาได้เรื่อยๆนะ ฟุ๊บ โอเค คือไปดู เอ่อ location ใหม่ก่อนครับ แต่ถ้าอาวุธเราพร้อมมือนะคุณผู้ชม เราน่าจะต้องออกสำรวจพร้อมๆกันครับ ทีเดียวเลยให้มันแบบว่า ไวครับ น่าจะได้ของมาไวๆนะ จัดไปครับ ดูซิมีที่ใหม่บ้างไหม สถานีดับเพลิง โรงงานปศุสัตว์ครับ แล้วก็โรงงาน อ่า กระจายน้ำเหรอ โห แต่ละที่นี่ดุดันทั้งนั้น <laughs> เป็นที่รู้กันครับ ว่าไอ้อะไรพวกนี้ สถานที่อะไรพวกนี้นี่มันแบบว่าสุดๆไปเลยครับ โอเค ไปครับ ค่อยๆย่องไป จะบอกว่าขากลับมีทางเดียวใช่ไหมเนี่ย หรือต้องโดดเหรอ โอเค ไปครับ กลับ shelter เรา อย่างง่ายดายครับคุณผู้ชม โอเค มืดแล้วอะ barricade รถมาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวนะ ผมให้ เอ่อ ตะลุงเนี่ย แกไป เอ่อ เดี๋ยวนะ ซ่อม barricade ก่อนไหม เออ ไปซ่อม barricade ก่อน เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ครับ แจ๋วครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นลีโอ ขึ้นด้านบนเลย ไปดูว่าเราทำอะไรได้บ้างครับตอนนี้ ขาดฟันเฟืองอีกสามเหรอ โต๊ะพยาบาลได้แล้ว เอ้ย ไม่ใช่สิ เอ่อ โต๊ะทำกับข้าวได้แล้วครับ อืม โอเค เราน่าจะต้องกลับไปเก็บอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้นอนก่อนครับ นะ จัดไปครับ ข้ามวันกันเลย เราจะออกล่าตอนกลางวันนะครับคุณผู้ชม ตอนคืนไม่ไหวครับ เป็นที่รู้กันครับว่าตอนคืนนั้นดุดันขนาดไหนครับ สำหรับเกมซอมบี้ โอเคลีโอ กินก่อนเลย เป็นคนค่อนข้างหิวใช่ไหม จัดไปครับ เดี๋ยวนะดูห้องนี้ก่อน มีอะไรให้ดูไหม โอเค ไม่มีครับ เลย ปึ๊บ โอเค ให้คนแก่ก็อยู่บ้านไปครับนะ เมื่อพร้อมเราค่อยไปครับ อ๋อ โอ้โห คือของเขาเยอะมากเลยอะดูดิ แต่ผมว่าน่าจะต้องแลกมากับการที่ เจอศัตรูดูระดับศัตรูดิ สุดมากเลยนะ เออ แต่ละที่ครับ สุดๆไปเลย เห็นนะ เอาอันนี้ก่อนดีกว่าครับนะ สถานีก่อสร้างนะครับ Hegret Construction Incorporated ครับ น่าจะได้อยู่นะ ดูความแบบว่าศัตรูนี่น่าจะไม่เท่าไหร่ครับ ไปลุยอันนี้ดีกว่า อีโต้เหมือนเดิมกระทะบวกมีด ล็อกพิก อ่า พยาบาลครับ โอเค เอายามาหนึ่งขวดดีไหม ไม่เอาดีกว่าเนอะ มันเปลืองที่ไปครับ ไปครับ ลุย เอาวะ มาถึงจนได้ครับคุณผู้ชม ค่อยๆจ้ำไปครับ เฮ้ย ข้างบนมีหน้าต่างให้หนีได้ครับ ได้อยู่นะ โอเค ในนี้ไม่มีใครครับ เปิดประตูค้างไว้ สูตรเดิมเราครับ เอาไว้เพ่น โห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  รอมันหันกลับมาก่อน ปึ๊บ โอเค ใจเย็นๆครับ รอก่อน ไป สเตล นี่ไง เคาะเข้าไป โอเค เสร็จไปหนึ่งครับ ตรงนี้ประตูเข้าไม่ได้ โดนเก้าอี้คั่นไว้ เดินขึ้นข้างบนเลย เอาวะ แต่งตัวเหมือนพยาบาลเลยอะ เฮ้ย ทำไมเลือดเราเหลือแค่นี้วะ อ๋อ ไอ้ที่โดนเมื่อด่านที่แล้วปะ แล้วเราลืมรักษาเหรอ เอ่อ ให้เขาเดินมาก่อน เราต้องแอบให้มิดครับ คุณผู้ชม สีซัวสุ่มสี่สุ่มแปดเดินขึ้นไปนี่ ถึงแก่กรรมนะครับ โอ้โห แล้วหัวล้านด้วย ซอมบี้หัวล้านว่ะ นี่แน่ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ชิบหาย อีโต้กูจะพังแล้ว อ่า ตรงนี้แอบได้ แต่ตัวนี้น่าจะตายแล้วใช่ปะ เฮ้ย ตรงนี้ลงได้วะ หรือเปล่าวะ ตกลงมาตายแน่เลย เอา ฟันเฟืองบวกผ้า โอเค แล้วก็โบคัตเตอร์ครับ ที่ตัดโซ่ เอาไว้ใช้ตรงตู้คอนเทนเนอร์ได้นี่หว่า ใช่ไหม ตรงที่มีโซ่อะ เอาว่ะ เจอตัวหนึ่งครับ เปิดเลย ปึ๊บ เฮ้ย ไอเวทรู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไง อือหือ เอาว่ะ สองที่ใหม่อีกแล้ว เจอปั๊มน้ำมันว่ะคุณผู้ชม แจ๋วครับ โอเค นี่คือทางหนีเราอีกทางหนึ่งครับ เมื่อจวนตัวนะคุณผู้ชมนะ เออ ได้อยู่ครับ โอเค นี่นะ ผมว่าไม่ปลอดภัยว่ะ <laughs> ลงข้างล่างดีกว่าวะ เออ ไม่เสี่ยงครับ โดดลงไปนี่ เละแน่นอน เฮ้ย แต่มันก็ขึ้นไปไม่ได้นี่หว่าใช่ปะ หรือว่าเราต้องโดดวะ โดดมานี่จะตายไหมวะเนี่ย อ๋อ เตี้ยๆเอง โอเค เข้าไปครับ อ่า ดึงเก้าอี้มา เปิดประตูคาไว้ โอเค เอาไว้จ้ำครับ เกมนี้เราต้องหา เอ่อ พื้นที่หนีไว้ด้วยนะคุณผู้ชม วิ่งวิ่งอยู่ประตูปิดไม่ได้เปิดไว้ในซวยนะครับ เฮ้ย เอาวะ ตรงนี้โป่งครับ โอเค ค่อยๆย่องไป ในนี้มีปะวะ โอ้โห ชิบหายเยอะเยอะเลย ปิดก่อน <laughs> งั้นไปดูข้างบนก่อนนะ เออ ต้องใจเย็นๆครับ โอเค ประตูนี้ทางไปต่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้าข้าม ก็คือทางหนีอีกทางหนึ่งใช่ไหม ข้างบนก็ไปได้นะ มีไม้เอาไว้ข้ามอีกตึกอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ ตรงนี้มีใครปะวะ โอเค เราเปลี่ยนอาวุธก่อน เอาเป็นมีดแล้วกัน น่าจะไม่มีใครตรงนี้ โอเค แจ๋ว ว่างครับ ตรงนี้ก็ว่างอีก โหย ไกลเนี่ยด่านเนี้ย โอเค นี่คือทางกลับเรา ล็อกพิก บวก เอ่อ มีด ตัดได้ หรือมีดหมอ เอา เอาสิครับ เอาสิครับ เสียวว่ะ มีปะ มันจะมีผีปะวะ ชิบหาย โอเค มันต้องรอจริงๆต้องให้ตัวนี้เดินมาเว้ยไม่งั้นไอ้ตัวนี้มันรู้แน่คุณผู้ชม แล้วมันจะแห่กันมาเลยนะ แต่เราจำเป็นต้องเข้าอ่ะ เพราะว่ามันยังมีเหลือของที่เรายังไม่ได้ใช้อีกนะ โอเค ไม้มา โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ของเต็มแล้ว ปิดให้เลยครับนะผมปิดให้ครับ เอาวะ นี่ฟันเฟืองเรามีครบยังวะวิขาดอันนึงนี่ว่า ไม่ได้เลย เราจะไปแบบไม่ครบมือไม่ได้ครับ โอเคลงด้านล่าง ข้างใน เอาวะ ข้างในมันอันตรายวะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะต้องรอจังหวะก่อน อุ้ย เกือบแล้ว อ่านไปยัง โอเคไปครับ อย่าหันมานะลุงอย่าหันมานะครับ นี่แน่ เรียบร้อยโอ้ยที่เดียวพังเลยเหรอมีดอ่ะ โอ้โหอ่อนเกิน ชิบหายเจอแต่ไม้ ใช้อะไรได้บ้างวะ เออ นี่มีดมีดกรีดทองครับของหมอนะ อ่ะตรงนี้โป่งครับ ขอฟันเฟืองอีกหนึ่งอันเราจะวิ่งกลับบ้านทันทีคุณผู้ชม อ๋อ ไม่มีหรอ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วก็จำดิครับ <laughs> เอาว่ะ เป็นไงบ้างครับลุง โอเคเปลี่ยนตัวลุงก่อนลุงง่วงแล้วก็หิวมากครับตอนนี้ อ่า หิวใช่ไหม ลุงกินอะไรได้บ้างวะ อ่ะกินซุปไปก่อนแล้วกันนะ เออ โอเคไปดูซิว่า มันทำอะไรได้บ้างครับตอนนี้ โอ้โหขาดฟันเฟืองอีกแล้วอะ ขาดฟันเฟืองแล้วเราก็ต้มเอ่อหม้อได้เลยด้วยนะ ไอตัวหุงอะเราจะทำทีเดียวเลยดีกว่านะมั้งคุณผู้ชมนะผมว่า โอเคเพราะฉะนั้นให้ลุงแกไปนอนก่อนดีกว่าครับ ลุงแกง่วงแล้วนะลุงแดเรียวเนี่ย โอเค ทีนี้ก็เหลือเอ่อลีโอ อืมลีโอกินอาหารไปก่อนนะ จัดไปแล้วก็อาจจะต้องไป ทำ shelter ไม่ใช่สิทำ barricade ครับ โอเค ใส่ไป ข้ามเลยครับ แจ๋ว ลุงตื่นยัง ตื่นแล้วนะ โอเค อ่า เราไปมาแล้วใช่ไหม แต่ละที่นี่มันดูโหดๆดุๆทั้งนั้นเลยวะ อ่า เราจะไปตรงนี้ก่อนคุณผู้ชม ตู้คอนเทนเนอร์เหมือนเดิมครับ เพราะเราได้เอ่อตัวตัดโซ่มาแล้ว น่าใช้การได้นะ เอากระทะไปกับมีดหมอ lockpick อันหนึ่งแล้วก็ bolt cutter ครับ พยาบาลหนึ่งอัน ประมาณนี้ ลุยครับ เจอกันนะลุง โอเค กลับมาที่เดิมครับ เราจำได้ว่าเราโดนบุกตรงนี้นะ เออ เราเปลี่ยนเป็นมีดหมอก่อน เราต้องเล่นของมีคมครับ ปึ๊บ กลัวเหมือนกันว่าด้านล่างมันจะมีไง เมื่อกี้มันก็มีใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักก่อน ฟลุ๊ป โอเค เห็นป่ะเห็นป่ะ ด้านล่างมันมี เห็นป่ะ เออ แล้วมันมองไม่เห็นไง เอากาแฟไปด้วยครับ เผื่อให้ลุงแกกินนะ ปึ๊บ คือด้านล่างมันมีเยอะแน่ๆเลยอะ ต้องพร้อมมากครับ เพราะมันไม่มีที่ให้เราแบบว่าจัดการมันแบบสะดวกสะดวกเลยนะ เออ ถ้าลงไปเป็นไงวะ ชิบหายไม่ทัน โอเค ต้องรอให้มันเดินข้ามประตูมาก่อน อย่างนั้น เสร็จดิครับหนึ่งศพเป็นของเรา พังเลยอะ เวแล้วเหลือแต่กระทะนี่นะ โอ้โห แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย จัดการไว้ก่อนครับ เพราะว่าครั้งหน้าเราอาจจะกลับมาเก็บของที่เรายังเอาไปไม่หมดได้นะครับคุณผู้ชม เราจะได้เดินแบบสะดวกสะดวกพิ้วๆ โอ้โห ยาเยอะเต็มไปหมดเลยวะ อันนี้ยาเม็ดใช่ไหม ไม่เอาดีกว่า โอเค เราขาดแค่เฟืองอย่างเดียวครับ ด้านล่างนะ ด้านล่างนี้เราเก็บหมดยังวะ ดูก่อน ปุ๊บ เหลือใช่ปะ เหลืออะไรวะ อ๋อ เหลือถังแก๊ส อ่า แครอทไม่เอา เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน โอเค ตอนนั้นเราไปด้านบนมาใช่ป่ะเออก็ต้องไปอยู่ดีมันบังคับนี่หว่า ปึ๊บขึ้นมา ตั้งลำก่อน ไปครับ ไอชิบหายตัวนั้นมันลุกขึ้นมาลืมเลยเลย <laughs> เออล่วงไปงั้นแหละ โอเค วิ่งแล้วก็โดด แจ๋วเลย เอาวะ เดี๋ยวนะ มันล็อกอยู่ตรงไหนวะผมก็ลืมแล้วจะอันนี้ปะวะ เอออันนี้แหละ ตัด แล้วก็เปิด โอเคเพื่อเป็นทางทะลุตรงนี้ครับ แล้วก็มีของให้เก็บซะด้วย นั่นฟันเฟืองเรามาแล้ว บวกไม้เข้าไป คอเทปสายไฟเอาให้หมด ชิบหายเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ค่อยๆย่องเข้าไป เฮ้ย มันเตลไม่ได้หรอ นี่มันนอนกันใช่ไหมเนี่ย เออเก็บมา อุ้ยนี่มันส่วนปืน ส่วนประกอบของปืนนี่หว่าเอาว่ะเรามีจุดหมายแล้วครับเรามีเป้าหมายต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทิ้งอะไรได้บ้างวะ ของสำคัญแบบนี้เราเราไม่น่าจะทิ้งนะ กาแฟไปก่อนเลย เก็บมาครับ แจ๋ว โหเสียดายว่ะสงสารลุงแดเรียวมากเลย <laughs> อดกินกาแฟละมึง โอเคแค่นี้ก็โป่งครับ เราก็กลับไปสร้างโต๊ะปืนได้แล้วคุณผู้ชม เอาวะ ปึ๊บ ฟลิป ย่องไป ไม่ใช่วะขึ้นทางนี้วะ อ๋อทางนี้ที่เรามาตอนนั้น ชิบหายไอ้นั่นมันลุกแล้วมันได้ยินนี่หว่าไปแล้วครับ ขอบคุณครับเดี๋ยววันหน้าจะแวะมาใหม่ โอเคสวัสดีครับลุงโหบริเคตรถไปอันเดียวเองสบายครับแบบนี้ ไปให้หน้าที่ลุงเป็นคนผลิตโต๊ะเองนะเออวัยรุ่นไปหาของ วัยรุ่นสร้างงานครับนะส่วนลุงก็สะสารต่อครับ จัดไป โต๊ะปืนมาเออจะได้สร้างอาวุธได้ครับนะแล้วก็ อ่าโต๊ะ ทำอุปกรณ์เลเวลสองเหรอ โต๊ะหุงอาหารโต๊ะพยาบาลที่นอน จริงๆต้องสร้างที่นอนอีกที่หนึ่งนะเพราะว่าเราจะได้นอนคู่ได้ไงครับ แต่เดี๋ยวก็เอาไว้ก่อนครับเราเอาโต๊ะอาหารก่อนบางทีเราอาจจะต้องกินนะ เออ สร้างไป เห็นนะ อันนี้เป็นโต๊ะแบบว่าผ่อนคลายครับคุณผู้ชม อ่า โต๊ะพยาบาลไม่พอครับ เห็นนะเรา ห้าบวกสี่ โอเคเราสร้างได้เลยนี่หว่าเนี่ย ปุ๊บ สร้างเลย ยาวๆครับคุณผู้ชม โอเค ไปส่วนทีนี้อ่าเดี๋ยวนะ เราจะต้องไปสร้างบาริเคดใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องไปนอนโอเค อุปกรณ์เราน่าจะครบนะครับนะ part นี้เราอาจจะต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราได้อุปกรณ์มาค่อนข้างที่จะครบแล้วครับให้ตะลุงแดเรียวเขาจัดการกับ โต๊ะอุปกรณ์ต่างๆนะครับนะ part หน้าเราจะมาสร้างอุปกรณ์แต่ละชนิดกันออกมานะครับนะว่าจะเจ๋งขนาดไหนครับเพื่อที่เราจะออกสำรวจสองคนเพื่อหาผู้รอดชีวิตด้วยนะครับนะจะได้ตื่นเต้นมากกว่านี้ครับโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ